ถึงวัยเด็กเลยครับ แต่บอลเตะเตะ เตะด้วยถึงเท้าเปล่าครับตอนเด็ก มาแล้วเปิดมา ยิง โอ้โห เอาแล้วลงโลกโอ้โหยิงเซฟได้ ลูกเข้าโอ้โหมาสวนกลับเฟสได้บอลได้บอลเฟสให้ชนเฟสให้บังเหลี่ยมดิ เฟสยิงโอ้ยยิงเบาไปหน่อย มาแล้วบอลมืออาชีพ หมดแรงก่อนพักก่อน เมสซี่ มาแล้ว เตะบอลนู้นนี่มันครับ ฟ้าก็สวย มาแล้วโยน มาแล้ว โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เตะบอล ไอ้กาจ้าเห็นไหมบอกเราบอกเขาเป็นอย่างวะ เดี๋ยวใครเที่ยนึง เดี๋ยวใครเที่ยนึง
รอบอลที่หน้าเลยหน้าโกเพชร
เตะบอลครับ สวยมากอากาศที่นี่
Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, guess we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah.
We make it happen. Guess we believe it.
ให้โกเตี้ยนะ
Look who we are.
ฮะพี่เชียงมานี่ นี่
เอิญเอิญง่ายๆเนี่ยโอ้เฮ็ดปากเชเวงนั่นล่ะ
โอ้นั่นเห็นไหมเราไม่จับ
ใครใครแต่ใครตะลึงแท้
พี่ไม่จับไหม
ไม่พี่ไม่จับพี่จับบ่เป็น
น้องก็จับไม่เป็น
พี่จับบ่เก่งแหม
น้องก็จับโบเก่ง
น้องน้องโคตรเหนียวเลย น้องจับ
โอ้ยอย่ามาย้อง
น้องน้องจับเก่งแห้งแห้งเลย
ไปเติ้ลมามาจับโกให้เราหน่อย
เอามาต้องกูนะ มึงตัวตาย มึงเป็นของแท้เหรอ
อ๋อ
กูยิงเลยบ่
เดี๋ยวน้องจับโคตรเหนียวเลย
อย่า
น้องจับเหนียวมากมาก
เปิดไปขึ้นขึ้นไปเลยไอ้
เสียงทีมเนี่ย
ไอ้เราให้เขามาแย่งเหรอ
น้องแหลมทุบเลย
ไอ้เจ๊จะทิ้งไหม
น้องแหลมตลอด
เมื่อกี้ออกนะพี่เอ
ไอ้บอลบอลออก
ยังมาเติ้ล
ไอ้ไอ้ ของจอน
โอ้โคตรเจ็บเลย
ไอ้ไอ้เก่ง
อะไรก่อน
ไอ้ ไอ้ กู กับปันกงไอ้กองนะเนี่ยกองนะเขายิงไม่ได้ปะ
อาซิตี้อาซิตี้
แก้มือเอ้
ขึ้นมีแผล
เป็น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 
เฮ้ยขามือถึง
ไอ้ไอ้
แค่นี้เดียวแค่นี้เดียว เป็น